สวัสดีครับ วันนี้เรามารับนะฮะมารับ น้องนะครับ น้องปีเตอร์นะครับ น้องปีเตอร์ ตอนนี้จากฟาร์มลำพูนเรานี้เองนะครับ ครับเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะเอานำกลับบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวเรา ครับ เราเริ่มหาคอนเทนต์กันนะครับ เนี่ยหาคอนเทนต์ทำน้องนะครับ จระเข้ สยามนิดนะฮะ โอเคนะครับ ดูปีเตอร์ครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเนาะตอนนี้อยู่บนดอยอยู่ โอเคครับ มาแล้วถึงบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่รับน้องปีเตอร์มานะครับ นี่อันนี้พี่ชายเขา ลุกไปที่นู่นเลย ผมก็ยังไม่ได้จัดเตรียมอะไรเยอะเนาะมาเอาเขามาพักใน กะละมังนะใส่น้ำนิดหน่อยนะฮะ นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเอาน้องออกก่อนเนาะ น้องอาออกได้ไหม นะ ระวังเขาเปิดอย่างเงี้ยเปิดอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวเขาดู เงียบ มาแล้วน้องปีเตอร์นะครับน้องปีเตอร์ครับน่าจะไม่ดุเนาะผมว่าเมื่อกี้เราก็จับไปแล้วแหละนะเตอร์นะ นะครับ ค่อยจับได้ค่อยจับด้านนี้เนี่ยค่อยจับตรงนี้ได้ นะครับ ครับ โอเค นะครับอันนี้เรา เพิ่งมาถึงก็ต้องพักน้ำนิดหนึ่งนะปีเตอร์นะ ครับ มีตำหนิที่หัวด้วยแต่เขาจะตัวใหญ่กว่า ตัวอื่นหน่อยนะครับในบ่อเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายนะฮะเกรงใจสถานที่เขาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามน้องปีเตอร์กันเนาะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ